Das.
สวัสดีค่ะ Guten Tag พบกับเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน ปลูกผักสวนครัวหน้าร้อน มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์มาตัดต้นดูดเงินดูดทองหรือต้นคาซูร่าเด้อค่ะ เป็นไม้ประดับหรือไม้มงคลค่ะ ที่เขาเจ้านิยมปลูก แล้วก็ต้นของนางนั่นก็แตกยอดแตกกิ่งออกมาจนว่าต้นใบของนางเริ่มสิบ่งามค่ะ ต้นเริ่มเอนเริ่มหัก ก็เลยต้องมาตัดแต่งกิ่งค่ะ เพื่อให้นางนั้นได้แตกยอดออกมาใหม่ค่ะ
อันนี้ก็ มาตัดอันต้น
นี่ค่ะ กิ่งที่ว่าเราตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ต้นของนางก็สิเป็นมันๆลื่นๆค่ะ
ต้นเงินบ่ ต้นเงินตัดออกค่ะ ให้นางได้แตกกิ่งมาใหม่
กิ่งที่เราตัดมานั้นสามารถเอาไปเพาะชำหรือนำไปปลูกใส่กระถางอีกได้อีกค่ะ ต้นของอัน ต้นเงินต้นทองนี่ก็ปลูกง่ายค่ะ แค่เราเอาไปปักชำนี่ก็ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ นางก็สิแตกกิ่งออกมาค่ะ เป็นไม้ประดับเด้อค่ะ ไม้ประดับมงคล ส่วนมากคนที่เขารู้เขาก็สินิยมปลูกค่ะ อันนี้คือการเลาะกิ่งเลาะใบออกค่ะ เหมือนการตัดแต่งกิ่งแล้วก็สินำไปเพาะชำค่ะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ถามว่าแพงก็แพงค่ะ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งแพง เพราะว่าไปดูในช็อปในหยังที่เขาขายค่ะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ 24 ยูโร ขนาดกลางก็ประมาณ 14 หรือ 20 ยูโรค่ะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ประมาณ 50 ยูโร แล้วแต่ระยะเวลาการเพาะปลูกว่าเราเพาะปลูกนานปานใดโดนปานใดค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 5 ปีถึง 6 ปีได้แล้วค่ะ ต้นคาซูร่านี่หรือต้นเงินดูดเงินดูดทองนี่ ปลูกตั้งแต่เพื่อนของแฟนนั่นเอามาให้ตั้งแต่เจ้าของแต่งงานค่ะ เขาเจ้าก็เอามาให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน ก็บ่ได้เก็บทิ้ง ก็เลยเอามาย้ายใส่กระถางปลูกใหม่ ผลสรุปว่านางแตกยอดแตกกิ่งออกอย่างสวยงามค่ะ ก็เลยเห็นว่านางงาม ตอนแรกก็บ่รู้ว่าเป็นต้นอิหยัง ก็เลยเสิร์ชอินเทอร์เน็ตก็เลยรู้ ก็เลยปลูกนางมาเรื่อย พอเริ่มปลูกนางเริ่มใหญ่ก็เริ่มสวยค่ะ จนต้นนางก็ใหญ่แตกกิ่ง ยิ่งต้นใหญ่ต้นนางแตกกิ่งสาขา นางก็ยิ่งงามค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครปลูกนั่น ให้เอาไว้ในที่ร่มอย่างเดียวค่ะ ต้นนี้ ต้นเงินต้นทองนี่นางสิบ่มักแสงแดดเลยค่ะ ถ้าเกิดโดนแดดจัดๆ หรือว่าแดดส่องมาใบนางสิไหม้ค่ะ ไหม้แล้วก็สิเหลือง ถ้าเราปล่อยไว้นาน ลำต้นใบของนางก็สิตายค่ะ แล้วนางก็บ่ชอบ ถ้าเรารดน้ำนี่ เราก็จะอย่ารดน้ำหลาย รดน้ำพอน้อยๆ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้นางดูดซับซึมน้ำได้ดี นางสิบ่ชอบใส่น้ำหลายๆ เราให้น้ำแค่น้อย 3 เดือนค่อยให้เทื่อหนึ่งค่ะ น้ำที่เรารดเด้อค่ะ อันนี้เราก็สิตัดแต่งกิ่งค่ะ ที่จริงกิ่งที่เหลือน่ะสามารถเอาไปปักชำได้อีกเด้อค่ะ แต่ว่ากระถางเราปักชำจะบ่มีแล้วค่ะ ใบของต้นดูดทรัพย์หรือต้นคาซูล่าเนี่ยค่ะ สามารถเอาไปเพาะชำได้เด้อค่ะ เพาะชำแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม เอาไว้ในที่ร่ม นางก็เกิดได้ดีค่ะ นี่ค่ะ ก็สิปักชำกันเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีกระถางเดียวกระถางใหญ่ค่ะ หลังจากที่ว่ารื้อต้นไม้ออกที่ว่านางได้ตายค่ะ ก็มีกระถางว่าง ก็เลยสิเอามาเพาะชำต้นดูดทรัพย์ ดูดทอง ดูดเงินค่ะ นี่ค่ะ เราก็สิไปชำกันเลยเด้อค่ะ ปักชำเข้าไปแล้วก็กดดินให้แน่นค่ะ หลังจากที่ว่าเราชำเบิดทุกต้นแล้ว เราก็สิมารดน้ำค่ะ อันนี้เราก็สิปักชำให้เบิดเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีกระถางเดียว พอนางออกรากออกหยังดีแล้ว เราก็ค่อยมาแยกกระถางออกค่ะ ให้เหลือต้นเดียวในกระถาง เราก็จะชำกันเลยเด้อค่ะ ปักชำจนกว่านางสิออกรากค่ะ จนออกรากพู้นล่ะค่ะ ก็สิหากระถางมาเปลี่ยนให้นางค่ะ อันนี้คือปลูกไว้ที่ระเบียงบ้านคือเก่าเด้อค่ะ แล้วก็เอาหลบแสงแดดไว้ค่ะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเด้อค่ะ อีก 3-4 เดือนพู้นค่ะ เราค่อยจะมาให้น้ำนางอีกเทื่อหนึ่ง นี่ค่ะ ก็รดน้ำไปเลย ปลูกต้นนี้บ่ต้อง ถ้าผู้ใดปลูกต้นอันนี้นะคะ ต้นดูดเงินดูดทรัพย์นี่ ขี้คร้านรดน้ำนี่ค่ะ ปลูกง่ายๆเลยค่ะ สิไปเที่ยวหม่องใดกลับมาต้นอันนี้ก็ยังอยู่ ถ้าว่าอยู่ในฮ่ม อันนี้ต้นอันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ อันนี้ก็ปลูกจากการปักชำคือกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบที่นางแห้งหรือเหี่ยวแล้วค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เป็นหยังเขาก็เรียกต้นดูดทรัพย์ดูดทอง ใบของนางจะเป็นสีเหลี่ยมๆค่ะ เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดคือจั่งตังเหรียญบาทค่ะ เวลานางเหี่ยวนางแห้ง ก็จะเป็นแสงเหลี่ยมๆ บางใบก็สิเป็นใบสีออกทองๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าค่ะ